Mamma.
หืม กินข้าว อันนั้นมันคอนเฟลกไงลูก เอานมไปเทให้น้องหน่อยสิอ้วน
Jag har slut på det. Jag har slut nu.
Bam.
จะเอานมไหมน่ะ เอาวางลงก่อนให้พี่ภูมิเทนมให้ก่อนนะ
Han har ju bara lite kvar.
ไม่ต้องเทเยอะนะ พอ
Au, au,
ขอบคุณครับพี่ภูมิเขาหรือยังอะเนี่ย ขอบคุณครับภูมิเขาหรือยังเขาเทนมให้ ขอบคุณครับเขาหรือยัง เออ
Varför säger du pappa mm?
ฮันพเสือกที่เซียขอบคุณไง ขอบ
Det är som att man säger så här, titta.
ตักกินด้วยสิ ไม่ใช่ว่ากินแต่นม นั่งกินเคลื่อนไทบ้านนั่น อันผู้เฒ่าแก่ทางบ้าน
Åh, pappa är en gris.
ให้ นั่งสั้นขากินนะเนี่ย
Hej, mamma, pappa är en gris.
อย่าว่าน้องสิ
Kom igen, pappa.
อ้ายว่าอัน
Kom igen, pappa är en gris.
อ้ายว่าปุ๊บปั๊บเป็นหมูว่าซะเนี่ย กินคือหมูซื่อดอกเนาะลูกเนาะ กินอร่อยกิน เออ มันเย็นแคลอ่ะ นมมันเย็นใช่ไหม ไหน
Pappa.
ปฏิเสธ
Jag kanske kunde knappa kort på pappa och ta han i en sån där film. Nej, sån där spel som man kan dekorera sen som det inte ska se ut. Som att ta glasögon på.
เย็นสมองอะนะ
Som att ta glasögon på.
อ๋อ ครับ สิ
Som att ta glasögon på någon och knappa kort. Vänta.
กินนมไปขวดนึงล่ะ ตามไปด้วยคอนเฟลกกับนมอีกถ้วยนึงอะ แกล้งน้อง
Han blir nästan rädd för en råtta. Vänta. Så.
ระวังถ้าน้องดิ้นดิ้นขยับเดี๋ยวน้องทำถ้วยหกอ่ะ ใครเก็บอะทีเนี้ย ถ้าแม่เก็บนี่
Titta, det är som att han är rädd för en råtta.
ว่ามาบีบตรงต้นคอให้มาม่าหน่อยมา ปวดคอจัง ทำดีๆ อย่าเขย่าอย่างนั้น
Så här.
ปั๊บตั้งใจกินลูกปะ บ่ได้สดบ่ได้หูบกับบ่แซ่บดอกปั๊บเอ้ย
Haha, jag gjorde före på varsin tanken. Ingen kunde höra honom.
อย่ากวนน้องเวลาที่น้องกินนะลูก
Jaha.
นั่งกินดีๆก็พอได้นั่งสั้นขากิน มันจะหกใส่
Hej, varför säger inte du så här hoppen fan? Ja?
หืม
Varför säger inte du hoppen fan?
หกใส่ อ่ะ เช็ดปากตัวเองออกก่อน ขยับเข้ามาใกล้ๆอ่ะปั๊บปั๊บจะได้ไม่ต้องหกไง มันสิเฮียใส่เจ้าของอะนะ เออเอาลงไป แม่ไม่รักละทั้งนั้นอะ คนเบายาก
Wow, titta nu är
เอา bye bye ก่อนเร็ว
Hej mamma, titta vad jag gjorde på råttan.
เอา bye bye ดีๆก่อนเร็ว bye bye
เอาตัวนะ
bye bye พี่พูดมาไม่เอานะเอออ้วน
Hej, titta hur det ser ut mamma.
เออ <laughs> bye bye
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว
Wow, det hjälper mig här. Åh mamma, titta! Det här känner jag igen ju. Det här var från Voltigran.